สวัสดีครับ เรื่องรถยนต์สมรรถนะสูงในบ้านเรานี่มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลยนะครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวล่าสุดจากโตโยต้าที่แบบว่าน่าจับตามองมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับ GR Garage ครับ คอนเซปต์ใหม่ล่าสุดจากโตโยต้ากันเลย เราอ้างอิงข้อมูลจากข่าวประชาชาติธุรกิจนะครับ จะมาดูกันว่าGR Garage นี่คืออะไร ใครเกี่ยวข้อง มีรถรุ่นไหนบ้าง แล้วมันสำคัญยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คำถามแรกเลย GR Garage ที่ว่าเนี่ยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าตามข้อมูลที่เรามีนะคะ GR Garage ก็คือเหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ Toyota เขาแต่งตั้งขึ้นมาพิเศษเลยสำหรับขายรถยนต์ในกลุ่ม GR Performance โดยเฉพาะ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในไทยเลยใช่ไหมคะ ที่มีโชว์รูมเฉพาะทางแบบนี้ ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือการสร้างพื้นที่เฉพาะทางแบบนี้ขึ้นมา คือมันไม่ใช่แค่โชว์รูมขายรถยนต์ทั่วไปนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเลยว่า Toyota เขาจริงจังกับการสร้างแบรนด์ GR ให้แข็งแกร่งขึ้นในบ้านเรา เป็นการยกระดับประสบการณ์ให้ลูกค้ากลุ่มที่มองหารถสมรรถนะสูงโดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เขาก็จะมีความต้องการแบบว่าแตกต่างจากลูกค้าทั่วไป อาจจะอยากได้ข้อมูลที่มันลึกกว่า หรือบรรยากาศที่มันสะท้อนความเป็นมอเตอร์สปอร์ตมากขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ น่าสนใจมากครับ แล้วใครบ้างครับที่ได้รับเลือกให้เป็น GR Garage ชุดแรกนี่ ข้อมูลบอกว่ามีการลงนามแต่งตั้งดีลเลอร์ชุดแรกไปแล้ว 6 รายเลยนะครับ โดยมีคุณโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เป็นผู้ร่วมลงนามด้วย เห็นว่าครอบคลุมทั้งกรุงเทพอย่างเช่น Toyota K Motors Toyota ธนบุรี Toyota กรุงไทย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหัวเมืองใหญ่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ครับครับ มีโตโยต้าขอนแก่น
ค่ะ Toyota Pearl ภูเก็ตแล้วก็ Toyota Rich ที่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้โห ครบเลยนะครับ ทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัด
การเลือกดีลเลอร์ที่กระจายตัวแบบนี้สำคัญมากนะคะ มันแสดงให้เห็นเลยว่า Toyota ไม่ได้มองแค่ตลาดกรุงเทพอย่างเดียว แต่เขาเห็นแบบว่าศักยภาพของลูกค้ากลุ่มนี้ในต่างจังหวัดด้วย เหมือนเป็นการวางเครือข่ายเชิงกลยุทธ์เลยค่ะ เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าได้ครอบคลุมตั้งแต่แรกเลย
ครับผม เข้าใจเลย แล้วรถยนต์รุ่นไหนบ้างครับ ที่เราจะได้เห็นใน GR Garage ครับ
ก็จะเป็นรถยนต์ในตระกูล GR Performance เลยนะคะ พวกที่เน้นสมรรถนะสูงที่พัฒนาโดยทีม Gazoo Racing ของ Toyota โดยตรง ช่วงแรกนี้จะมีทั้งหมด 4 รุ่นหลักๆ เลย คือ GR Supra
ตัวแรงเลยนะคะนั่น
ครับผม แล้วก็ GR86 GR Corolla แล้วก็ GR Yaris ครับ อือหือ แต่ละรุ่นนี่ถือเป็นแบบว่าไอคอนของ GR เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ละรุ่นก็มี character มีกลุ่มแฟนคลับที่ชัดเจนมาก การที่เอามารวมไว้ในพื้นที่เฉพาะอย่าง GR Garage เนี่ย นอกจากจะสะดวกกับลูกค้าแล้ว มันยังเหมือนเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของแบรนด์ GR ด้วยค่ะ ว่านี่คือสุดยอดเทคโนโลยี สุดยอดสมรรถนะจากโตโยต้าที่มาจากสนามแข่งจริง ๆ
ครับ ชัดเจนมากเลย แล้วการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดล่ะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาคืออะไรครับ
การเปลี่ยนแปลงสำคัญเลยก็คือจากเดิมที่การจองรถกลุ่ม GR Performance เนี่ยต้องทำผ่านออนไลน์เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้คือ Toyota เปลี่ยนใหม่ ให้ลูกค้าสามารถเข้าไปสัมผัสรถตัวจริงได้เลย ไปพูดคุยสอบถามแล้วก็จับจองได้โดยตรงที่โชว์รูม GR Garage ของ dealer ทั้ง 6 รายนี้เลยอ๋อแล้วก็มีกำหนดการเปิดตัว GR Garage อย่างเป็นทางการด้วยนะคะ วางไว้ในงาน Bangkok Auto Salon 2025 ช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ การเปลี่ยนจากออนไลน์มาเป็นโชว์รูมเฉพาะทางนี่น่าสนใจมากค่ะ น่าวิเคราะห์เหมือนกันนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกอย่างเดียว แต่มันอาจจะสะท้อนหลายอย่างเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือลูกค้ากลุ่มเนี้ยเขาอาจจะต้องการประสบการณ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ การได้เห็น ได้ลองสัมผัสรถ ได้คุยกับคนที่รู้เรื่องจริงๆอะค่ะ มันสร้างความผูกพัน ความมั่นใจได้อะแบบว่ามากกว่าแค่คลิกจองออนไลน์เฉยๆเนาะ
อ๋อ จริงด้วยครับ มันได้ feeling กว่าเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วอย่างที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการรถยนต์ด้วย รถพวกนี้มันมีจำนวนจำกัด แล้วก็อาจจะต้องการการดูแลที่พิเศษหน่อย อย่างที่ 3 คือ มันเหมือนเป็นการสร้างฮับอะค่ะ เป็นศูนย์รวมของคนรักรถสมรรถนะสูงของโตโยต้าไปเลย
โห หมายความว่ามันเป็นมากกว่าแค่โชว์รูม แต่เหมือนเป็นพื้นที่สร้าง community ของคนรัก GR ไปในตัวด้วย
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะคิดว่าบรรยากาศการให้ข้อมูลหรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆ ที่อาจจะจัดขึ้นที่ GR Garage เนี่ย ก็น่าจะออกแบบมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ความสนใจของลูกค้ากลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งมันก็จะต่างจากโชว์รูมโตโยต้าทั่วไปแน่นอนค่ะ
เข้าใจเลยครับ โห ถือเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ งั้นขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือ Toyota กำลังจะเปิดตัว GR Garage ครั้งแรกในไทย มีการแต่งตั้ง dealer 6 รายทั่วประเทศเลย เพื่อเป็นศูนย์จำหน่ายรถยนต์สมรรถนะสูงตระกูล GR ซึ่งตอนนี้มี 4 รุ่นหลักคือ GR Supra GR86 GR Corolla แล้วก็ GR Yaris โดยเปลี่ยนจากการจองออนไลน์มาเน้นประสบการณ์ที่โชว์รูมโดยตรง แล้วก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Bangkok Auto Salon กลางเดือนสิงหาคมนี้ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่แบบว่าน่าคิดต่อนะคะว่า การที่แบรนด์ใหญ่อย่างโตโยต้าหันมาสร้างพื้นที่เฉพาะทางสำหรับรถยนต์กลุ่มสมรรถนะสูงแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อทิศทางตลาดรถยนต์กลุ่มนี้ในภาพรวมของบ้านเรายังไง แล้วมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่หรือมาตรฐานใหม่สำหรับประสบการณ์ที่ลูกค้ากลุ่มนี้คาดหวังจากแบรนด์รถยนต์อื่นๆในอนาคตหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าติดตามทิศทางต่อไปจริง ๆ ครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ ก็ครบถ้วนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ